สวัสดีครับพวกผมจารย์บีปีศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาปรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะฮะในคู่บิ๊กแมตช์นะฮะ ระหว่างแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยบุกไปเยือน ปืนใหญ่อาร์เซน่อลที่รังเอมิเรตสเตเดียมนะฮะเรามาดูผู้เล่นก่อนเลยนะฮะว่ามีใครลงบ้างในคืนนี้นะฮะ เรามาเริ่มจากผู้รักษาประตูนะฮะเป็นดาวิดเดเคอาเช่นเคยนะฮะแบ็คขวา ผมขอใส่ วาเลนเซียก่อนนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าวาเลนเซียเนี่ยจะฟิตทันหรือเปล่านะฮะ ส่วนแบ็กซ้ายเป็นมาเดลดาเมียนนะฮะ ถ้าสมมุติว่าวาเลนเซีย ฟิตไม่ทันเนี่ยอาจจะโยกดาเมียนเนี่ยไปเป็นแบ็กขวาแล้วก็อาจารย์ยังเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายนะฮะ ส่วนคู่เซนเตอร์เหมือนเดิมคู่นี้เล่นดีมากบินสมอลลิงนะฮะคู่มิดฟิลด์คาดว่าน่าจะเป็นชเนแลงนะฮะหรือเจ้าหม้อแกงกับ ไมเคิลคาริกนะฮะซึ่งหายจากการบาดเจ็บมาแล้วนะฮะส่วนบาร์ตี้นี่น่าจะลงมาสลับกับไมเคิลคาริกในครึ่งหลังนะฮะเพราะว่าบาร์ตี้เนี่ยกำศึกหนักมาหลายแมตช์นะฮะอาจจะต้องให้เขาพักนิดนึงนะฮะคงอาจจะเล่นเต็มเกมไม่ไหวนะฮะ แล้วก็ไปที่แนวรุกกันนะฮะ ปีกขวา top form ของเราก็คงเป็นมาด้านะฮะปีกซ้ายเมมฟิสเหมือนเดิมนะฮะไอรถถังพร้อมตะลุยบุกปืนใหญ่วันนี้ ส่วน หน้าต่ำนะฮะคงเป็นกัปตันเวลูนี่ของเราเหมือนเดิม ส่วนหน้าเป้าก็คงเป็นไอ้เจ้าหนูมาซิอัลเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนสถิติของเรากับอาร์เซน่อลนะฮะสถิติของเราเนี่ยไปเยือนอาร์เซน่อลเนี่ยดีมากนะฮะเราไปเยือน4นัดหลังสุดเนี่ย เราไม่แพ้อาร์เซน่อลเลยนะฮะเราแบ่งเป็นชนะ2แล้วก็เสมอ2นะฮะเป็นสถิติที่ดีมากนะฮะในการเยือนปืนใหญ่4นัดที่ผ่านมาแล้วก็สถิติล่าสุดปีที่แล้วนะฮะในยุคหลุยส์ฟานกาลที่ เขาคุมแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยบุกไปเยือนปืนใหญ่เนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้เช่นกัน 2-1 นะฮะ ส่วน ตำแหน่งผู้เล่นบาดเจ็บที่เป็นข่าวดีให้เรานิดนึงก็คือ ของอาร์เซน่อลนะฮะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยกอสเซียนี่เนี่ย บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่านะฮะ น่าจะพักประมาณ3สัปดาห์นะไม่ได้ลงเกมนี้แน่นอนแต่จะได้ กาเบรียล ปาลิต้าเนี่ย ลงมาเล่นแทนนะฮะหลังจากพ้นโทษแบนมานะฮะ ผมซึ่งมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนอาร์เซน่อลนิดนึงเพราะว่ากอสเซียนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เซนส์บอลดีทางบอลดีนะฮะอาจจะดีกว่าปาลิต้าเพราะว่าเขาเป็นกองหลังตัวหลักของอาร์เซน่อลด้วยนะฮะบวกกับ ในแดนกลางไม่มีมิเกล อาร์เตต้านะฮะแล้วก็ไม่มี มาติเยอร์ฟามินี่นะฮะที่ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน2คนนี้ก็เป็น กองกลางตัวเก่านะฮะของทีมอาร์เซน่อลนะฮะกลางเราอาจจะได้เปรียบเขานิดนึง เพราะว่า จริงอยู่แนวรุก Arsenal อาจจะดีนะมีพวกอเล็กซิสมีพวกซากอล่ามีพวก วอลคอตมีโอซิลนะฮะแต่พวกนี้เป็นแนวรุกหมดเลยไม่มีพวกนักเตะแบบสไตล์เชิงรับรุกหรือว่าเชิงรับมีก็แค่ โกเลแรงแค่คนเดียวนะฮะตอนนี้ ของเราอาจจะได้เปรียบกว่านิดนึงตรงนี้นะฮะ แต่เราก็ประมาท แนวรุกเขาไม่ได้นะเพราะเขาจัดจ้านเหลือเกินแต่ละคน ประมาทไม่ได้โดยเฉพาะวอลคอตกับอเล็กซิสเนี่ย ต้องจับตาเลยฮะห้ามพลาดเลยฮะ ยิ่งเฉพาะเกมสวนกลับ Arsenal เนี่ยถ้าเขาสวนมาเนี่ย เราอาจจะครองบอลได้สูสีกันหรือเราอาจจะครองได้มากกว่าแต่ลูกสวนกลับเนี่ยเราต้องระวังของ Arsenal ให้ดีนะฮะ ส่วน ลูกเกมวันนี้ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ทรรศนะของผมนะผมคิดว่าเราอาจจะครองบอลได้มากกว่า Arsenal ด้วยนะฮะแล้วเราก็ บุกไปไม่ใช่แค่หวังแค่ผลเสมอนะฮะ แล้วก็หลุยส์ฟานกาลเราเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วนะวันนี้ว่าเขาจะไปไม่ใช่แค่เอาแค่ผลเสมอนะ จริงอยู่เขาชม Arsenal นะฮะว่า Arsenal เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกสวยงามนะฮะ มีสไตล์ของตัวเองนะฮะ มีเป็นทีมที่มีเทคนิคที่ดีแต่ว่า เขาก็เป็นทีมที่ดีเช่นกันทีมของเราเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่ดีเช่นกันในเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทีมตอนนั้นเนี่ย เรายังไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำไม่พร้อมเท่าปีนี้เลยแต่ว่าเราสามารถบุกไปชนะเขาได้ หรือฟานกาลเราก็เลยบอกว่าปีนี้ก็เช่นกันเราก็ไม่ได้แค่หวังผลเสมอเราก็จะเอาผล3แต้มกลับมาให้ได้เช่นกันเหมือนกันนะฮะ เนี่ยบอสมาพูดอย่างนี้ผมคิดว่าบอสจัดเต็มสูบแน่นอนนะคืนนี้ เพื่อนๆรอลุ้นได้เลยนะฮะส่วน เพื่อนๆอาจจะมี ข้อสงสัยหรือว่า ความคิดไม่ตรงกันกับผมก็ เรื่องในตำแหน่งผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งนะฮะก็ หรือว่ามีทรรศนะอะไรก็ลองมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะ ส่วนวันนี้เรามารอเชียร์นะฮะเต็มที่นะฮะอย่าห้ามพลาดนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอปิด การปรีวิวเกมคู่แข่งขันระหว่างแมนยูไนเต็ดของเรากับ Arsenal คืนนี้นะฮะสวัสดีครับ